ค่ะพูดถึงทีวีชุมชนใช่ไหมคะก็ต้องแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับชุมชนนั้นๆและเนื้อหา สาระก็ต้องเป็นประโยชน์ค่ะแล้วก็สามารถออกสื่อเป็นภาษาท้องถิ่นนั้นได้ในความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ก็คือถ้าเป็นทีวีสาธารณะทั่วไปก็จะมักหารายได้จากการโฆษณาทีวีชุมชนควรที่จะไม่มีการหารายได้จากการโฆษณาควรจะแสดงเนื้อหาล้วนๆค่ะ
อ๋อ ก็คือมีข่าวสารทั่วๆไปนะครับที่แบบว่าคนที่อ่าอะไรอะ คนที่แบบว่าเขาจะได้รู้ว่ามีอะไรมั่งอะไรเกิดขึ้นมั่งตอนนี้แล้วตอนนี้เป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อยากให้มีสารคดีด้วย สารคดีมีกีฬาอะไรประมาณเนี้ยครับผม
คือ ถ้ามีทีวีชุมชนนะครับก็อยากให้เวลานี้มาก็คือมันมี สาระข่าวสารพวกเกี่ยวกับอะไรอย่างอะ อย่างเรื่องยาเสพติดอย่างพวกอะไรอย่างอะ หลายๆอย่างอะครับ อยากให้มันมีเราจะได้ครอบคลุมจะได้ใกล้เคียงเนาะคน ดัง ชาวบ้านชุมชนแถวนี้ก็จะได้รู้ข่าวสารนี่ว่า ถนัดถนีขึ้นอีนาน่าเนาะ มีอะไรอย่างก็จะได้รู้กันทั่วถึงนี่นะครับ ก็ดีครับสนับสนุนเต็มที่ครับ
ถามว่าดีไหมก่อนก่อนนะครับดีไหมผมว่าคิดว่าดีเพราะว่า เคเบิลทั่วไปท้องถิ่นเดี๋ยวเนี้ยเกือบเกือบทุกจังหวัดเขาก็จะมี อ่าช่องหรือหรือกลุ่มงานเฉพาะที่เขาจะถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นรายการต่างๆครับหรือว่า แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่กินหรือข่าวในชุมชนเนี่ยให้ให้คนในจังหวัดได้สามารถรับรู้มากขึ้น ถึงแม้บางทีเคเบิลส่วนใหญ่มีประมาณร้อยกว่าช่องแต่ว่า คนเราจริงๆก็จะดูจริงๆแค่ไม่กี่ช่องก็คือช่องทั่วไปก็คือหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยหรือไม่ก็จะเป็นพวกช่องหนังช่องอะไรอย่างงี้ถูกไหมครับแต่ก็อ่าอันนี้ก็จะถือว่าเป็นช่องที่ให้ข่าวสาร